สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมเศรษฐีนะครับ ในเครื่องเดียวนะครับ สามารถเล่นได้สองตัวนะครับไม่ต้องรอช้าครับ ไปดูเลยครับ นี่ตัวแรกของผมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวแรก ผมจะตัดคลิปไปในช่วงตอนที่เข้าเกมเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวแรกของผมนะครับ ผมก็จะเล่นตัวจิ้งจอกนะครับ ส่วนอีเวนต์ใหม่นี่ก็ทำแล้วนะครับ แต่หมดไปหลายพันเพชรนะครับ ไม่ได้ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็มีดาร์คแคนนอนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนจิ้งจอกก็มีอยู่สองตัว แล้วก็เครื่องรางก็จะเก่าไปครับ ของใหม่ๆยังหาไม่ได้เลยครับ นะครับ เครื่องรางก็มีแค่นี้ครับ อ่าส่วนผมจะพาไปดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะ ไปตามดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปในช่วงตอนที่ ตอนที่เอ่อตัวที่สองผมเข้าเกมเลยนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวที่สองของผมนะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ตัวที่สองผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะฮะ ก็เครื่องรางยังกากาครับ ยังเล่นได้ไม่ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ลูกเต๋าก็กากาอยู่นะฮะ ตัวก็กากา ก็สามารถเล่นได้ถึงสองลายนะครับ ในโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกมเศรษฐีได้สองเกมนะครับ ส่วนวิธีการทำนั้นผมจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย